วันนี้ตุ๊กเข้ออนทัวร์พามาชมสวนลำไยอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม
เอ
ค่ะ
อผมก็เป็นเกษตรกร
<laughs> ค่ะ
ดีเด่นประจำจังหวัด
<laughs>
ประจำจังหวัดจุดจุดจุด
ค่ะ
บ้านสันหัววัว
ค่ะ ดูแม่แม่บอกว่าผักบุ้งก็น่ากิน
ผักบุ้งผักบุ้งก็น่ากินฮะ
นะจัดไหม
จำได้ว่า
จัดไหมตุ๊กเข้ผักบุ้งเนี้ย
เอาผัก ผักบุ้งมาฝาก
เหนียว มันเหนียวผักบุ้งเมือง ชมสวนลำไยกันต่อนะคะท่านผู้ชม
ส่วนนี้ก็มีลำไย
ฝีมือคุณนายศรีพันธ์ล้วนๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่เหรอ
ทำเอง
ใช่เหรอ
ใช่
ศรีพันธ์นามกุลอะไร
ที่สว่าง
โอเค น่าของแท้
ค่ะ ตุ๊กเคก็มาเดินดูกิจการ <laughs> เดินดูเฉยๆนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย ค่ะ ค่ะเพราะแม่ก็จะมีผู้ช่วยนะคะ พี่อ้วน คอยดูแล เรื่อง สูบน้ำ แล้วก็จ้างเขา รถ ใส่ปุ๋ย คุณนายก็จะเป็นคนดูแลกิจการนะคะ เดินจากหัวสวนยันท้ายสวนนะคะ สวนนั้นตุ๊กเคก็จะปัดตูดนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมีการค้างกิ่งต้นลำไย